ซีรีส์ของพวกเรา3คนนะครับ
ใช่ <laughs> ของพวกเรา 3คน
<laughs> มัน 3 คนจริงๆมัน 3 คนจริงๆครับก็
มัน3 คนจริงๆฮะ
ถ้ารู้ scope คร่าวๆในตอนนี้ก็น่าจะถ่ายทำประมาณต้นปีหน้าครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็เราจะได้เห็นกันเร็วๆเร็วๆนี้ แน่นอนครับใช่ครับแล้วก็นอกเหนือจาก
ใช่
scope ของการเป็นซีรีส์นะฮะก็ยังมีงานคู่อีกหลายๆงานที่ว่าเรียกได้ว่ายิงยาวไปถึงสิ้นปี
ใช่ครับ
ก็รอติดตามกันดูเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยประกาศออกมาเรื่อยๆครับ
เฮ้ยคุณมีงานเดี่ยวบ้างหรือเปล่า
เออ
งานแบบผลงานเดี่ยวคุณด้วย
งาน งานเดี่ยวมันเดียวกัน
ผลงานเดี่ยวก็มีครับก็จะมีเป็นส่วนของซีรีส์ครับก็
เออ บอกได้ยังบอกได้ยัง
ประมาณ 3-4 เรื่องนะฮะก็เรียกว่าแน่นๆตรงนี้ก็อาจจะต้อง ต่อสู้กับแรงนิดหนึ่ง
ได้ครับก็ฝากติดตาม
ใช่ ของพี่พร้อม
ซีรีส์ของน้องมาร์คด้วยเพราะมีหลายเรื่องของผมในช่วงนี้จะเน้นเป็นด้านดนตรีซะมากกว่าครับแล้วก็เป็นด้านธุระส่วนตัวด้วยก็ดนตรีของผมเพลงนี้
ครับ
อัดเสร็จไปแล้วเรียบร้อยครับก็
อืม
ถ้าไม่เกินคาดเดือนหน้าน่าจะได้รับชมรับฟังแล้วครับก็ฝากติดตามเพลงใหม่ของผมด้วยเพราะว่ามีspecial
ใช่ครับ
guest ที่ผมอยากจะร้องเพลงกับคนนี้มาด้วยแล้วผมก็ดึงเขามาแล้ว
อืม ครับ ครับผม
นะครับ
แต่เพลงคู่เราก็มีเนาะ
เพลงคู่เราก็มีเนาะแฟนข้าง
ใช่ครับ
ดีครับ
เดียว
ใช่ฮะ
ยังไงครับความมาครับ
เอาจริงปะพูดไปก็เจ็บช้ำอ่ะ
<laughs> ทำไม
เจ็บช้ำ
ทำไมทำไมพี่พร้อมเจ็บช้ำอะไร
ทำไมอะ
เจ็บเราเจ็บช้ำเรื่อง MV เลย
อ๋อ
<laughs> ไม่ก็อย่างที่เราเคยบอกไปแหละนะครับเป็นสิ่งที่จริงๆเราก็ทำด้วยความเต็มที่ที่สุดของเราแล้วนะครับก็
แต่จริงๆครับ อืม
ไปสามารถรับชมรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแฟนข้างเดียว
ใช่ครับ ไปครั้งเดียวครับ
อย่างยอดวิวตอนนี้เป็นที่น่าพึงพอใจไหมคะที่เราตั้งเป้าไว้ได้เท่าไหร่
เพราะจริง
ผมตั้งเป้าไว้ประมาณพันล้านล้านนะครับ
เดี๋ยว
เอาล้อเล่นละ
ๆเอาเรียกได้ว่าสำหรับผมผมเรียกได้
ล้อเล่นละ เอา
แต่หนึ่งเดือน500,000กว่า
ว่า
อยากแบบ feel แบบหนึ่งวันชนะหลวงพ่อคูณเลย
วิวไปแล้ว
<laughs> แล้วผมรู้สึกว่าเกินคาดจริงๆก็คือผมอาจจะก็มีหวังเล็กๆเล็กๆน้อยๆแหละแต่ก็รู้สึกได้ว่าทุกวันนี้ก็คือมันเกินคาดมากๆจริงๆครับสำหรับที่แฟนๆคอย support เราทั้งสองคน
ใช่ครับก็สำหรับผมผมไม่ได้มองว่ายอดวิวเท่าไหร่หรอกผมแค่รู้สึกว่าพอเราทำไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ อืม อืม
คนเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะสื่อหรือว่าคนเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะทำมันจริงๆไหม
ใช่ ใช่ครับ
แค่นั้นผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วเพราะว่าผมตั้งใจทำแบบให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าถ้าคนฟังแล้วมีความสุขกับ
ใช่
ที่เราทำออกมา
อืม
โอเคนั่นคือ
เราคือเรา complete แล้ว
ใช่นั่นคือ achievement ของผม complete แล้ว
แสดงว่าเราก็อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆที่แบบว่าพูดถึงเพลงของเราเนาะ
อ๋อใช่ครับก็อ่านอ่านบ้างครับ
โอ้เรียกได้ว่าอ่านมาเลยครับใช่ครับมีทั้งแบบ Twitter ทั้งยูทูบคือจริงๆเราอ่านมาแบบว่า
เอ่อ ใช่ ก็ล่าสุดผมไปอ่านมาก็เขาถามว่าข้าวมันไก่ซื้อที่ไหนผมก็เลยบอกว่า โอเค
จริงๆมันมีอันไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมกับคอมเมนต์ที่พูดถึงเพลงเรา
เฮ้ยจริงๆจริงๆคือเขาจะบอกว่าแบบมีเสียงผมพี่พร้อมคล้ายกันเลย MV น่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือที่แบบเราอ่านคือรู้สึกว่าพอเราได้พลังบวกกลับมาอย่างเงี้ยเราก็จะมีแรงในการที่แบบว่าอยากจะทำผลงานต่อๆไปให้กับแฟนๆด้วยเหมือนกัน
แบบนี้ก็มีลุ้นซิงเกิลคู่อีกปะ
อะไรนะครับ
ยังมีลุ้นซิงเกิลคู่อีกไหม
ซิงเกิลคู่จะมีไหมมีลุ้นไหมหรือว่า
อ๋ออันนี้คือพวกผมเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาหายใจแล้วครับในตอนนี้คือแบบ
ครับผม ก็ต้องรอติดตามกัน
ใช่ครับก็ต้อง
อยากให้รอติดตามดีกว่า
ด้วยความที่ว่าน้องเขาก็ scope
การแสดง
เกี่ยวกับการแสดงเยอะของผมก็เป็น scope ธุระส่วนตัวกับเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยังไม่ตรงกัน
ใช่ก็แน่นๆนิดหนึ่ง เพลง เรื่องเพลง ใช่ครับ
เนื้อหามงมียังไงมันเป็นแฟนข้างเดียวกันยังไงอะไรความ เออที่สงสัยหลายคนก็อาจ
ฮะ
นะ
จะสงสัย
ไม่จริงๆจริงๆเอาเราเฉลยเลยดีกว่า
เอออ่ะ
น่า
มันมีสิ่งหนึ่งที่เราถูกบังคับให้ใส่ใน
เฉลยจ้า
MV ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนใครที่แบบสังเกตใน MV จริงๆอ่ะอาจจะเห็นมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมลุกขึ้นมาแล้วผมก็มองกำไลตัวเอง
อืม อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วใน MV อ่ะ ถ้าตอนแรกๆเลยอ่ะมันจะมีกำไลแค่ผมใส่คนเดียว
ใช่
อืม
แล้วประมาณกลาง MV มาร์คมันจะใส่ด้วย
จะใส่ด้วย
แล้วตอนสุดท้ายผมตื่นมาผมมีกำไลสองอัน
อ่า
อะไร
ก็เท่ากับว่าแบบว่าเป็นแฟนแค่ข้างเดียว
เป็นแฟนข้างเดียวไงแต่ว่าแบบเขาก็จะทิ้งร่องรอยไว้ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยกลับมาชอบเราอีกไหม
มันเป็น keyword
เนย
keyword อะไรประมาณนั้น
เป็น keyword เล็กๆฮะ
keyword เล็ก
ใช่ครับ
อีกเรื่องล่าสุดที่แบบว่าแฟนๆแตกตื่นกันนะคะแชร์ภาพพร้อมขึ้น story
เอาพี่พร้อม
เออ
ทุกคนงง
อ๋อ
อยากรู้จริงๆ
แชร์ทำไมอ่ะ
แชร์อะไร
พี่พร้อมก็
อ๋อ
มันมีอะไรติดใจให้แชร์ขนาด
แชร์รูปทำไมอ่ะ
ไม่ก็คือ
นั้น
ๆมือมันไปโดนหรือยังไงคะตั้งใจ
เออเป็นอะไร
ของผมคือผู้จัดการเขาบอกมาครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ก็รู้สึกว่าเอยเห็นว่าแบบ
<laughs> โยนโยนเหรอ
รูปภาพมันสวยมันสวยดีอะไรก็เลยแชร์ขึ้นเฉยๆ
อ่า
ใช่ครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คือเราเห็นรูปนั้นเราก็ชอบก็เลย
น้องอาจจะชอบน้องอาจจะ
ใช่ผม
แชร์
ชอบถ่ายสไตล์อย่างนั้น
คือผมเรียกว่าอยากสนับสนุนด้วยไงอยากบอกเอ้ยอยากให้คนเห็นเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยช่วยแชร์ขึ้นมาด้วย
ไม่มีนัยยะอะไรพิเศษเนาะ
ส่วนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีระยะอะไรไม่มีระยะอะไร
ธุรกิจครอบครัวอีกแล้ว
เออ หลายคนคิดลุ้นว่าเฮ้ยหรือมันจะมีโปรเจกต์หรือมันจะมีอะไรไม่มีอะไรเลย
<laughs> ครับผม อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับแค่แชร์เฉยๆฮะไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ
แล้วแฟนๆก็คืองงเลยว่าแบบเอ๊ะต้องเลื่อนดูชื่อไอจีว่า
อ๋อ
เห็นปะล่ะคิดมากคิดมากอีกแล้วคิดมากอีก
ของใครกันแน่
จริงๆไม่มีอะไรจริงคือผมแค่อยากกดแชร์เฉยเลย
แล้ว คิดมากอีกแล้วคิดมากอีกแล้ว
แบบนี้ถ้าเห็นรูปอื่นๆแล้วถูกใจอีกก็แชร์อีกไหม
ก็อาจจะมีเรื่อยๆก็ต้องดูติดตามว่าจริงมันเป็นธุรกิจ
ครอบครัว
ครอบครัวเฉยไม่มีอะไรฮะ
ครอบครัว support กัน support กัน
ใช่ครับ support กัน support กัน
อ่า
support กัน
ใช่ครับ
อ่ะพร้อมเห็นบอกว่าที่บ้านน้ำท่วมด้วย
อืม
อะไรไหม
น้ำ
นะคะน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ก็ตอนนี้น่าน้ำน่าจะลดแล้วมั้งครับแต่ว่าก็ถ้าในระดับของจังหวัดก็น่าจะท่วมเยอะอยู่ครับก็
อืม
สำหรับคนที่ บ้านน้ำท่วมหรือว่ามีครอบครัวต่างจังหวัดที่น้ำท่วมนะครับก็ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำมามันจะมีทั้ง
ใช่ อืม
มีหลายอย่าง
สัตว์อะไรอย่างเงี้ยมีทั้งโรคอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามข่าวแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวหรือว่าคนที่
มีพวกแบบเชื้อโรคต่างๆด้วย อืม
โดนน้ำท่วมด้วยนะครับผมบอกเลยว่า
ครับก็อยากจะส่งกำลังใจให้
ใช่ครับอยากส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับส่วนผมเนี่ยส่งกระป๋องน้ำให้แม่
นะครับผม สู้ๆนะครับ
<laughs> ไปวิทน้ำใช่
วิทย์นะ
บ้านเรานี่ท่วมเยอะไหมเพราะมันระดับไหนอะ
วิทน้ำน่าประมาณเข่าเลยอะพี่
อืม
ใช่ครับ
แต่มันเข้าถึงตัวบ้านอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เข้าครับมันเปิดประตูไม่ได้เป็นมันก็เลยเข้าไม่ได้
อืมก็คืออยู่แค่บริเวณ
ประตูบ้านมันล็อกไง
อืม
อยู่บริเวณรอบๆแต่ตอนนี้ตรง
มันเปิด ใช่มันเข้าบ้านไม่ได้เพราะประตูมันล็อก
ครับผม
บริเวณบ้านเราก็คือแห้งหมดแล้วปะ
น่าจะแห้งหมดเลยครับแม่น่าจะวิทย์ตั้งแต่ตี 5
ครับผม
แต่ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเนาะ
<laughs> ยังไม่ได้รับความเสียหายอะไรครับ ส่วนมากก็จะมีรองเท้าแตะข้างหนึ่งหายไปลอยไปกับน้ำ
อาจจะลอยไปกับน้ำ
ลอยไปกับน้ำครับ
ลอยไปกับน้ำ
อะไรที่อยู่หน้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับผม